ถึงตะลึง เศรษฐกิจเวียดนามจบปีนี้โตถึง 8.02% ขยายตัวสูงที่สุดในเอเชียและค่าเฉลี่ยของโลก
ร่วมคุยกับบัญชาโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน ตลาดสุวรรณเกลียวทองสาขาท่าเรือ
ถึงตะลึง เศรษฐกิจเวียดนามจบปีนี้โตถึง 8.02% ขยายตัวสูงที่สุดในเอเชียและค่าเฉลี่ยของโลก คือไม่รู้เขาบริหารกันยังไงครับท่านผู้ชมครับและไม่รู้ว่าทำไมเงินถึงสะพัดขนาดนี้นะฮะเศรษฐกิจเวียดนามครับสำนักงานสถิติแห่งชาติเวียดนามได้แถลงเมื่อเช้าวันนี้เองนะฮะว่าอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่เราเรียกว่า GDP ก็เป็นตัวชี้วัดว่าเศรษฐกิจเนี่ยโตหรือไม่โตแย่หรือไม่แย่หรือทรงตัวนี่นะครับจะถดถอยหรือไม่เนี่ย ปรากฏว่าเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 4 ของเวียดนามปีนี้ครับ โตถึง 5.92% ต้องมีตัวเทียบ คำว่าโต 5.92% ไตรมาสที่ 4 ของเศรษฐกิจเวียดนามคือโตกว่าที่สูง ที่คาดการณ์กันเอาไว้ เพราะฉะนั้นเขาเลยสรุปเบ็ดเสร็จเขาสรุปเร็วด้วยนะ อย่างบ้านเราเนี่ยกว่าจะสรุปเศรษฐกิจโตในปีนี้เนี่ยต้องไปรอนู่นนะ ไตรมาสที่ 1 ปีหน้านะครับแต่นี่เวียดนามเขาคิดเลขเร็วกันทันทีเลยผลก็เลยปรากฏว่าเมื่อไตรมาสที่ 4 ปีนี้นะฮะซึ่งเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2-3 วันเนี่ยถ้าไม่มีความหมายเนี่ยเขารู้แล้วว่า GDP ของเวียดนามในไตรมาส 4 โต 5.92% สูงกว่าที่คาดเลยทำให้ตลอดทั้งปีนี้เศรษฐกิจเวียดนามเติบโตถึง 8.02% ครับ เกิดอะไรขึ้นบ้าง เศรษฐกิจเวียดนามที่ปีเสือโต 8.02% เนี่ยนะฮะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่ผ่านมาทำให้ ไม่เพียงเศรษฐกิจเวียดนามจะมีตัวเลข GDP ขยายตัวสูงกว่าที่รัฐบาลคาดไว้ เพราะรัฐบาลเวียดนามเขาคาดว่าปีนี้เขาให้เก่งก็ไม่เกิน 6.5% แต่นี่มาถึง 8.02% 2. ยังเป็นเศรษฐกิจที่ขยายตัวมากที่สุดในทวีปเอเชีย 3. ยังเป็นเศรษฐกิจที่ขยายตัวสูงสุดและมากที่สุดในอาเซียน และ 4. เป็นเศรษฐกิจที่ขยายตัวสูงกว่าค่าเฉลี่ยของเศรษฐกิจโลกในปีนี้ของทุกสำนักไม่ว่าจะเป็น IMF ธนาคารโลกธนาคารพัฒนาแห่งเอเชีย UNCTAD OECD หรือเชื่อครับนะฮะถามท่านผู้ชมครับว่าเนี่ยเวียดนามมีเศรษฐกิจปีเสือโต 8.02% เนี่ยนะครับท่านผู้ชมคิดว่า เศรษฐกิจเวียดนามจะแซงเศรษฐกิจไทยได้หรือไม่ได้ส่งครับ ใครคิดว่าเศรษฐกิจเวียดนามแซงเศรษฐกิจไทยได้หรือไม่ได้ส่งเลยนะฮะใครคิดว่าได้ก็พิมพ์ได้ใครคิดว่าไม่ได้ก็พิมพ์ไม่ได้แล้วส่งมาเลยนะครับนะ เวียดนามมีเศรษฐกิจในปีเสือสรุปเบ็ดเสร็จโต 8.02% โตสูงสุดในเอเชียโตมากที่สุดในอาเซียนโตมากกว่าค่าเฉลี่ยเศรษฐกิจโลกในปีนี้ของทุกสำนักดีไม่ดีจะโตมากที่สุดในโลกซะด้วยซ้ำไปแล้วเนี่ยนะฮะคำถามก็เลยถามว่าท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจเวียดนามจะแซงเศรษฐกิจไทยได้หรือไม่ได้ส่งครับท่านผู้ชมครับใครคิดว่าได้ก็พิมพ์ได้นะใครคิดว่าไม่ได้ก็พิมพ์ไม่ได้ส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวจะดูครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดเห็นกันอย่างไรนะว่าเศรษฐกิจของเวียดนามนั้นจะโตแซงเศรษฐกิจไทยได้หรือไม่ได้นะฮะ ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันโตได้ขนาดนี้ทุกคนจะสงสัยกันครับว่าเอ๊ะมันมีเครื่องจักรอะไรที่ทำให้เศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยปีนี้โตตั้ง 8.02% ทานโทษนะฮะนี่เป็นปีเดียวกันกับไทยตอนนี้ด้วย เปิดประเทศก็พร้อมๆกันรับอานิสงส์จากเรื่องของการเปิดประเทศก็พอๆกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือการผลิตภาคอุตสาหกรรมที่เรียกว่า manufacturing output ของเวียดนามปีนี้โต 8.1% แต่แกะไส้ในออกไปก็จะพบว่ามีการเคลื่อนย้ายกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตมาอยู่ในเวียดนามมากขึ้นจากผลพวงของนโยบายไม่อยู่ร่วมโควิด -19 ของจีนแผ่นดินใหญ่ที่ทำให้แบรนด์ชั้นนำในโลกตะวันตกตัดสินใจมาตั้งโรงงานและลงทุนทางตรงในเวียดนามตลอดปีนี้เพิ่มสูงขึ้นมากกว่าประเทศอื่นๆในอาเซียน ประเด็นที่2นะฮะ ภาคบริการหรือ Service Sector ของเวียดนามในปีนี้ขยายตัวสูงขึ้นนับตั้งแต่ต้นปีนี้เหมือนกันเวียดนามก็เปิดในภาคของการท่องเที่ยวเหมือนอย่างกับไทยแน่นอนครับประเทศเขาคงไม่สามารถจะรับนักท่องเที่ยวได้สูงถึงประมาณ40ล้านคนได้นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ พอเอาเวียดนามไปเปรียบเทียบกับประเทศในแถบเอเชียโอเชียเนียทั้งหมดหลังจากที่เขาได้ตัวเลขของเขาเป็นประเทศแรกแล้วว่าเขาโต 8.02% ในปีนี้เท่ากับว่าเวียดนามโตเป็นอันดับ1ตามต่อด้วยอันดับ2 3 4ไล่ตามลำดับเลยนะอันดับ2คืออินเดียอันดับ3ฟิลิปปินส์อันดับ4อินโดนีเซียอันดับ5ออสเตรเลียอันดับ6ไต้หวัน อันดับ7จีนแผ่นดินใหญ่อันดับ8สิงคโปร์ไทยมาอยู่อันดับ9ครับ10เกาหลีใต้อันดับ11นิวซีแลนด์อันดับ12ญี่ปุ่น ในขณะที่เอเชียจะมีอยู่เขตเศรษฐกิจเดียวที่ตอนนี้เกิดภาวะถดถอยแน่นอนแล้วคือฮ่องกงซึ่งปีนี้จะติดลบนั่นเองครับนี่ขนาดว่าธนาคารกลางของเวียดนามเนี่ยปีนี้ขึ้นดอกเบี้ยมา2รอบรวม 200% หรือ 2% นะ หรือ 2% ดังนั้นจากตัวเลขของการขยายตัวเศรษฐกิจของเวียดนามที่โตอย่างชนิดที่โอ้โหสุดทึ่งของโลกอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ ก็ทำให้ธนาคารกลางของเวียดนามก็เลยออกมาบอกทันทีเมื่อเช้าวันนี้เหมือนกันครับว่าคงจะต้องมีการทบทวน นโยบายการจะปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยในปี 2566 หรือปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยจะต้องมีการตึงๆให้มากยิ่งขึ้นหรือเปล่าว่าตอนนี้เศรษฐกิจเขาขยายตัวกันอย่างนี้อย่างน่ากลัวทีเดียวนะฮะนั้นถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ว่าเศรษฐกิจเวียดนามปีนี้สรุปเบ็ดเสร็จปีเสือเขาโต 8.02% โตมากที่สุดในเอเชียโตเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนโตมากกว่าค่าเฉลี่ยของเศรษฐกิจโลกในปีนี้จากทุกสำนัก ถามท่านผู้ชมก็ว่าเศรษฐกิจของเวียดนามจะแซงเศรษฐกิจไทยได้หรือไม่ได้ส่งครับ